สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เจอกันกับครูตองนะคะในห้องเรียนวิชาภาษาไทยค่ะชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะเจอกันในเช้าวันจันทร์ที่สองสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะหลังจากที่เราเรียนชนิดของคำมาแล้วนะคะวันนี้เราจะได้เรียนชนิดของคำชนิดต่อไปค่ะไปพบกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะในห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะกับครูตองสุนันทาค่ะเรายังอยู่ในเรื่องของชนิดของคำอยู่นะคะสำหรับวันนี้เริ่มต้นในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ค่ะขยายคำควรจำคำวิเศษนั่นก็คือในเรื่องของคำวิเศษค่ะไปเริ่มกันเลยค่ะคำวิเศษคืออะไร คำวิเศษคือคำที่ใช้ขยายหรือประกอบคำอื่นค่ะเพื่อให้ได้ใจความชัดเจนยิ่งขึ้นอาจใช้ขยายคำนามคำสรรพนามคำกริยาหรือคำวิเศษด้วยกันก็ได้คำวิเศษจริงๆแล้วแบ่งออกเป็นหลากหลายชนิดมากเลยแต่ในที่นี้ครูตองขอกล่าวแค่เพียงหกชนิดนะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ นะคะชนิดของคำนะคะชนิดของคำวิเศษนะคะหนึ่งนะคะก็จะเป็นนะคะคำวิเศษบอกลักษณะค่ะ สอง คำวิเศษบอกเวลา สาม คำวิเศษบอกสถานที่ สี่ คำวิเศษบอกปริมาณหรือจำนวน ห้า คำวิเศษบอกความชี้เฉพาะ หก คำวิเศษไม่ชี้เฉพาะค่ะนะคะมาดูชนิดที่หนึ่งกันก่อนละกันค่ะหนึ่ง คำวิเศษบอกลักษณะค่ะนะคะคำวิเศษบอกลักษณะเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลักษณะวิเศษค่ะใช้ขยายคำอื่นเพื่อบอกลักษณะต่างๆบอกชนิด ขนาด กลิ่น สี รส ความรู้สึกนะคะเช่นคำว่าใหญ่ คำว่าหอมคำว่าเขียวคำว่ากลมคำว่าเย็นค่ะไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะนะตัวอย่างคำวิเศษบอกลักษณะค่ะประโยคที่หนึ่ง ดอกกุหลาบที่ ดอกกุหลาบที่บ้านฉันปลูกมีกลิ่นหอมค่ะนะคะดอกกุหลาบที่ฉันปลูกมีกลิ่นหอมตัวหนังสือสีแดงนะคะคือคำว่าหอมนั่นคือคำวิเศษบอกลักษณะค่ะนะตัวอย่างที่สองค่ะคุณพ่อสวมเสื้อสีเขียวนะคำว่าสีเขียวเป็นคำวิเศษบอกลักษณะนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สามค่ะ คุณแม่ซื้อทุเรียนผลใหญ่ นะคะ คำว่าใหญ่เป็นคำวิเศษบอกลักษณะค่ะนะเอาง่ายๆเลยค่ะลูกรักค่ะคำวิเศษเนี่ยบอกลักษณะเนี่ยจะชี้ชัดให้เห็นว่านะคะในลักษณะของสิ่งต่างๆนั้นเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะผลละผลไม้อย่างทุเรียนก็ผลใหญ่นะคะเสื้อนะคะแทนที่จะบอกว่าคุณพ่อสวมเสื้อก็บอกลักษณะของเสื้อของของคุณพ่อนะคะว่ามีลักษณะสีเขียวนั่นเองค่ะนั่นคือคำวิเศษบอกลักษณะค่ะ ต่อไปนะคะชนิดที่สองค่ะ คำวิเศษบอกเวลาค่ะคำวิเศษบอกเวลาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการวิเศษนะคะ นะ ใช้ขยายคำอื่นเพื่อบอกเวลาค่ะใช้ขยายคำอื่นเพื่อบอกเวลาอดีต ปัจจุบันอนาคตค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะชนิดของคำวิเศษชนิดที่สองคือคำวิเศษบอกเวลาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากาลวิเศษนะคะใช้ขยายคำอื่นเพื่อบอกเวลาอดีตปัจจุบันอนาคตเช่น ทุกวัน ตอนเช้า เมื่อคืน โบราณ เช้านี้ นะคะเรามาดูตัวอย่างประโยคค่ะ นะตัวอย่างคำวิเศษบอกเวลานะคะหนึ่งสมหญิงชอบวิ่งออกกำลังกายตอนเช้า คำว่าตอนเช้านะคะเป็นคำวิเศษบอกเวลานั่นเองค่ะ ตัวอย่างประโยคที่สองค่ะเมื่อกลางวันฝนตกหนักนะคำวิเศษบอกเวลาคือคำว่าเมื่อกลางวันนะคะส่วนประโยคที่สามค่ะ คนไทยโบราณกินข้าวด้วยมือนะคะคำว่าโบราณเป็นคำวิเศษบอกเวลานั่นเองค่ะผ่านไปแล้วสองชนิดค่ะลูกหลาขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะมาดูชนิดที่สามกันต่อเลยละกันค่ะชนิดที่สามคำวิเศษบอกสถานที่ คำวิเศษบอกสถานที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสถานะวิเศษนะคะใช้ขยายคำอื่นเพื่อบอกสถานที่ แสดงที่ตั้งหรือที่อยู่เช่น เหนือใต้ใกล้ไกลบนล่างค่ะเอ๊ะมันคุ้นๆเหมือนคำบุพบทเลยลูกรักขาแต่มีข้อสังเกตค่ะว่าคำวิเศษบอกสถานที่หากมีคำนามหรือคำสรรพนามมาต่อท้ายจะกลายเป็นคำบุพบทค่ะนะคะจำให้ดีนะคะคำวิเศษบอกสถานที่ค่ะ นะคะ หากมีคำนามหรือคำสรรพนามมาต่อท้ายเนี่ยจะกลายเป็นคำบุพบททันที เช่น เด็กน้อยนั่งใกล้หน้าต่างนะคะคำว่าใกล้ตรงนั้นจะเป็นคำบุพ บทค่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างคำวิเศษบอกสถานที่กันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ห้องประชุมอยู่ชั้นบน คำว่าบนเป็นคำวิเศษบอกสถานที่ค่ะ ต่อมาประโยคที่สองค่ะนะคะ นะคะครูตองสลับรูปภาพกันนิดนึงนะคะลูกรักค่ะบ้านคุณปู่อยู่ไกลมากจะเป็นภาพที่สามนะคะบ้านคุณปู่อยู่ไกลมากนะคะมองเห็นอยู่ไกลๆเลยคำว่าไกลเป็นคำวิเศษบอกสถานที่ค่ะ นะส่วนประโยคที่สามค่ะจะเป็นรูปที่สองนะคะดูดีๆนะคะทะเลที่สวยงามส่วนใหญ่อยู่ภาคใต้ คำว่าภาคใต้เป็นคำวิเศษบอกสถานที่นั่นเองค่ะนะคะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคำวิเศษบอกสถานที่ต่อไปไปดูคำวิเศษบอกปริมาณหรือบอกจำนวนกันค่ะนะคะ คำวิเศษบอกปริมาณหรือบอกจำนวนเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านะคะอะไรคะ ประมาณวิเศษนะคะประมาณวิเศษใช้ขยายคำอื่นเพื่อบอกจำนวนนะคะคือบอกจำนวนนับและบอกปริมาณเราจะแยกเป็นสองส่วนนะคะบอกจำนวนนับเช่น หนึ่ง สอง สาม ที่หนึ่งที่สองที่สามจะใช้เป็นตัวเลขหรือตัวหนังสือก็ได้ค่ะลักษณะนี้จะเป็นคำวิเศษบอกจำนวนนับค่ะ นะคะต่อมาคำวิเศษบอกปริมาณเช่นมากน้อยบรรดาทุกคนหมดเกลี้ยงทั้งหมดนะคะมาดูตัวอย่างค่ะนะคะคำตัวอย่างคำวิเศษบอกปริมาณหรือจำนวนนะคะตัวอย่างที่หนึ่งค่ะผมเลี้ยงสุนัขสองตัวตัวเลขชัดเจนแบบนี้นะคะแสดงว่านะคะเป็นคำวิเศษบอกจำนวนนับค่ะนะคะ ประโยคที่สองค่ะปรีชาสอบได้ที่หนึ่งเสมอคำว่าที่หนึ่งนะคะเป็นคำวิเศษบอกจำนวนนับเช่นกันค่ะต่อมามาดูคำวิเศษบอกปริมาณค่ะนะคะเด็กทุกคนควรดื่มนม คำว่าทุกคนเป็นคำวิเศษบอกปริมาณนั่นเองค่ะ ต่อมาตัวอย่างที่สองค่ะแม่ค้าขายผลไม้จนหมดเกลี้ยงนะคะอันนี้นะคะคำว่าหมดเกลี้ยงเป็นคำวิเศษบอกปริมาณค่ะนะคะ ต่อไป นะคะชนิดที่ห้าค่ะ ชนิดที่ห้าจะเป็นคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะค่ะคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านิยมวิเศษ อีกครั้งหนึ่งนะคะนิยมวิเศษใช้ขยายคำอื่นเพื่อบอกความแน่นอนชัดเจนว่าเป็นสิ่งนี้สิ่งนั้นเช่น นี่ นี้ นั่น โน่นเองแน่นอนดังนั้นเฉพาะค่ะแต่มีข้อสังเกตอยู่นะคะว่าคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะจะอยู่หลังคำขยายหากทำหน้าที่เป็นประธานหรือกรรมในประโยคจะเป็นคำสรรพนามชี้เฉพาะค่ะเช่นบ้านนี้สุนัขดุคำว่านี้จะเป็นคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะค่ะ แต่ถ้าคำว่านี่เป็นวัดเก่าแก่คำว่านี่จะเป็นคำสรรพนามชี้เฉพาะทันทีเลยเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องแยกให้ได้นะคะไปเจอต้องดูองค์ประกอบหรือบริบทแวดล้อมของประโยคส่วนประกอบต่างๆของประโยคด้วยจะได้แยกออกได้ว่าอันไหนนะคะคือคำสรรพนามชี้เฉพาะอันไหนคือคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะนะคะทีนี้มาดูตัวอย่างค่ะคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะ ผมเองที่ลืมปิดประตูรถคำว่าเองเป็นคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะค่ะ ต่อมา แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงคำว่านี้เป็นคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะนั่นเองค่ะ ต่อไป ชนิดที่หกค่ะเด็กๆคะเดินทางมาถึงชนิดที่หกแล้วใกล้จะได้ทำแบบฝึกหัดแล้วเพราะฉะนั้นตั้งใจดีๆนะคะชนิดที่หกคำวิเศษไม่ชี้เฉพาะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอนิยมมวิเศษคำว่าอะแปลว่าไม่นะคะเรียกอีกครั้งหนึ่งค่ะอนิยมมวิเศษใช้ขยายคำอื่นโดยไม่บอกกำหนดแน่นอนลงไปเช่นอื่นใด ไหน อะไร ต่างๆนานา คำเหล่านี้จะบอกเล่าไม่ใช้เป็นคำถามนะคะนะคะจะเป็นลักษณะของคำวิเศษไม่ชี้เฉพาะค่ะมาดูตัวอย่างค่ะ นะคะมาดูตัวอย่างนะคะ คำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะตัวอย่างที่หนึ่งค่ะไม่ว่าครอบครัวไหนก็ต้องรักและดูแลกันคำว่าไหนเป็นคำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะค่ะ ประโยคที่สองนะคะผู้ใหญ่จะเป็นผู้ปลูกฝังคุณธรรมต่างๆให้แก่เด็กคำว่าต่างๆเป็นคำวิเศษไม่ชี้เฉพาะนั่นเองค่ะนะคะตรงนี้ครบหกชนิดแล้วนะคะเด็กๆคำวิเศษแบ่งออกเป็นหกชนิดประกอบไปด้วย หนึ่ง คำวิเศษบอกลักษณะ สอง คำวิเศษบอกเวลา สาม คำวิเศษบอกสถานที่ สี่ คำวิเศษบอกปริมาณหรือจำนวน ห้า คำวิเศษบอกความชี้เฉพาะ หก คำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะทีนี้เด็กๆมาดูเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ อันนี้จะได้เป็นแนวทางในการทำแบบฝึกหัดนะคะ สรุปองค์ความรู้ อ่านเขียนคล่องต้องฝึกฝน เด็กๆอ่านไปพร้อมๆกับครูตองในส่วนของตัวอย่างคำวิเศษกันเลยค่ะนะคะ ฝั่งซ้ายมือเป็นชนิดของคำวิเศษค่ะ คำวิเศษบอกลักษณะนะคะ ตัวอย่างคำว่าสะอาด ละเอียด สุภาพ ประณีต รุ่งเรือง คำวิเศษบอกเวลา ตัวอย่างคำ ปัจจุบัน ปีหน้า กลางคืน เมื่อกี้ เมื่อนั้น บัดนั้น คำวิเศษบอกสถานที่ ซ้าย ขวา หน้า หลัง ใน นอก ตรงกันข้าม คำวิเศษบอกปริมาณหรือจำนวน ตัวอย่างคำค่ะ มากมาย หลากหลาย นิดหน่อย ทุกประการ สม่ำเสมอ เท่ากัน คำวิเศษบอกความชี้เฉพาะ นั่น โน่น ดังนั้น เช่นนี้ อย่างนั้น คำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะค่ะ อื่น อื่นๆ ใด อะไร ไหน ต่างๆ นานาค่ะ นะคะ หน้านี้ให้แคปเจอร์ไว้เลยนะคะ ลูกรักค่ะ เป็นแนวทางในการทำแบบฝึกหัดค่ะ ทีนี้เด็กๆมาดูแบบฝึกหัดค่ะ เปิดหนังสือเรียนวิชาภาษาไทยหน้า ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ที่เด็กๆจะต้องทำ ดูไปพร้อมๆกันเลย นะคะอ่ะนะคะ หน้า ยี่สิบสอง ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ ขยายคำ ควรจำคำวิเศษค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ให้นักเรียนเลือกคำวิเศษในวงเล็บ ไปเติมให้ตรงกับภาพ เพื่อสรุปลักษณะคำวิเศษชนิดนั้นๆ คำวิเศษบอกลักษณะค่ะ มีคำว่าสด คำว่าใหญ่ คำว่าอ้วน คำว่าดีค่ะ เด็กๆดูภาพ หน้าที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ครูตองรู้สึกว่ามันง่ายมาก เพราะว่ามีภาพประกอบแล้วก็มีช้อยให้เลือกตอบนะคะ ดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ คนอ้วนมักอารมณ์ดีนะคะ เด็กๆเติมคำว่าอ้วนกับคำว่าดีเข้าไป ต่อมาค่ะ บ้านหลัง ลักษณะของบ้านค่ะ บ้านหลังใหญ่อยู่เชิงเขานั่นเองค่ะ และเด็กๆก็ทำให้จบหน้า ยี่สิบสอง เลยนะคะ ต่อมานะคะ หน้า ยี่สิบสาม เช่นกันค่ะ ลักษณะนะคะ เป็นการหยิบนะคะ ตัวเลือกมาเติมนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ หน้าต่อไปค่ะ หน้าต่อไปนะคะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม หน้า ยี่สิบสี่ นะคะ นะคะ ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนเติมคำวิเศษบอกลักษณะลงในช่องว่างค่ะนะจริงๆข้อนี้ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ ไม่ต้องเหมือนคุณครูก็ได้นะคะนะคะ แต่ว่าต้องเป็นคำวิเศษบอกลักษณะเท่านั้นนะคะ หนึ่ง คนจุดๆมักเดินจุดๆส่วนคนจุดๆมักเดินจุดๆนะคะ จะตอบว่าอะไรดี คนอ้วนมักเดินช้า ส่วนคนผอมมักเดินเร็วค่ะนะคะ ง่ายมากเลยทำให้ครบ ถึงข้อ หนึ่งจุดสาม เลยนะคะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ ให้นักเรียนวิเคราะห์ คำวิเศษในประโยคแล้วเขียนลงในตารางค่ะนะคะ มันจะมีทั้งคำวิเศษทั้งหกชนิดเลย บอกลักษณะบอกเวลาบอกสถานที่บอกจำนวนบอกปริมาณ บอกความชี้เฉพาะและบอกความไม่ชี้เฉพาะค่ะนะคะ ตัวอย่าง สิ่งใดก็ไม่มีค่าสำหรับพ่อแม่เท่ากับลูกนะคะ ตัวอย่างเขาก็เลยตอบว่าคำว่าใดบอกความไม่ชี้เฉพาะค่ะ ทีนี้มาดูข้อ สองจุดหนึ่ง ค่ะ นุชเป็นเด็กน่ารัก ไม่เคยกลับบ้านค่ำ คำวิเศษ มีสองอย่างด้วยกันค่ะ มีคำว่าน่ารัก และคำว่าค่ำค่ะ คำว่าน่ารักบอกลักษณะ คำว่าค่ำบอกเวลาค่ะ เด็กๆทำให้ครบทั้งสี่ข้อเลยนะคะ มันจะอยู่ต่อหน้าถัดไปค่ะ ตั้งแต่ข้อ สองจุดหนึ่ง จนถึง สองจุดสี่ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน เด็กๆย้อนคลิปวิดีโอไปดูคำอธิบายที่ครูตองอธิบายแต่ละชนิดของคำไปเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อสามค่ะ ครูตองเติมให้สองข้อเลยนะคะ ให้นักเรียนวิเคราะห์คำวิเศษในประโยค แล้วบอกหน้าที่ของคำวิเศษนั้นค่ะ ตัวอย่างค่ะ ผีเสื้อสี ผีเสื้อสีเหลืองบินตอมดอกไม้หอม ผีเสื้อสีเหลืองบินตอมดอกไม้หอมค่ะ นะคะ ผีเสื้อสีเหลืองบินตอมดอกไม้หอม คำวิเศษคำคำว่าสีเหลือง ขยายคำว่าผีเสื้อ ซึ่งเป็นคำนามค่ะ คำว่าผีเสื้อเป็นคำนามค่ะ คำวิเศษคือคำว่าหอมค่ะ ขยายคำว่าดอกไม้ ซึ่งคำว่าดอกไม้ก็คือคำนามเช่นกันค่ะ เด็กๆมาดูค่ะ สามจุดหนึ่ง แหวนนี้มีราคาแพงมาก คำวิเศษคือคำว่าแพง ขยายคำว่าแหวนค่ะ คำว่าแหวนเป็นคำนามค่ะเด็กๆค่ะ คำวิเศษอีกคำหนึ่งคือคำว่ามากค่ะ ขยายคำว่าแพง คำว่าแพงเป็นคำวิเศษค่ะ ข้อ สามจุดสอง เธอร้องเพลงไพเราะและร่ายรำงดงามค่ะ คำวิเศษคือคำว่าไพเราะค่ะ ขยายคำว่าร้องเพลง ซึ่งเป็นคำกริยาค่ะ คำวิเศษอีกคำหนึ่งคือคำว่างดงามค่ะ ขยายคำว่าร่ายรำซึ่งเป็นคำกริยานั่นเองค่ะ เด็กๆทำให้ครบเลยนะคะ ครบตามจำนวนข้อเลย ส่วนต่อไปข้อสี่ค่ะ นักเรียนนำคำวิเศษที่กำหนดมาแต่งประโยคนะคะ เด็กๆเอาคำที่กำหนดเช่นคำว่ามาก มาแต่งประโยคค่ะนะคะ แล้วเด็กๆทำ ฝึกวิเคราะห์ชนิดและหน้าที่ของคำวิเศษในประโยคทำให้นักเรียนสรุปความรู้เรื่องคำวิเศษได้ดังนี้ค่ะ คำวิเศษจะมีทั้งหมดหกชนิดค่ะ เด็กๆย้อนกลับไปดูคลิป หรือจะ เขียนเองโดยไม่ดูยิ่งดีค่ะนะคะจะเป็นการตอกย้ำความเข้าใจนะคะ มีทั้งหกชนิดเติมลงไปให้ครบด้วยในหน้า ยี่สิบหก นะคะ ต่อไป หน้า ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ให้เด็กๆทำค่ะ ครูตองยกตัวอย่างให้แล้ว นกน้อยก็รัก อ่าโจทย์คือให้นักเรียนบอกชนิดและหน้าที่ของคำวิเศษในประโยคค่ะ นกน้อยก็รักชีวิตของมัน นก อ่าคำว่าน้อยเป็นคำวิเศษ บอกลักษณะค่ะ ทำหน้าที่ขยายคำว่านก ซึ่งเป็นคำนามค่ะ แล้วทำอีกสองข้อให้ครบ ก็จะจบหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ นะคะ จบลงไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆทำแบบทดสอบหน้า ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด ตามที่ครูตองพาทำเมื่อสักครู่นี้ให้เรียบร้อยนะคะเสร็จเรียบร้อย เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปส่งมาที่กล่องข้อความส่วนตัวของคุณครูนะคะ ครูจะได้ให้คะแนนค่ะเด็กๆค่ะนะคะ ทาง Facebook ข้อความส่วนตัวนะคะ ส่งมาได้เลย เดี๋ยวครูตองจะเช็คย้อนหลังเองนะคะ แล้วก็จะให้คะแนนสำหรับบทเรียนนี้มีทั้งหมด ห้าสิบ คะแนนค่ะนะคะ ทำให้เรียบร้อยแล้วส่งมานะคะ ครูจะได้ตรวจทานอันไหนที่ไม่ถูกต้อง จะได้ช่วยดูเด็กๆจะได้แก้ไขด้วยนะคะ นะคะ แล้วทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงไม่เกิน เก้าโมงเนาะ ทำไปจนถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือพาที ขึ้นมาอ่านบทที่ห้า เรื่องละครย้อนคิด นะคะ บทที่ห้านะคะ ให้อ่านให้จบ นะคะ ด้วยตัวเองนะคะ ด้วยตัวเองอ่านเสร็จแจ้งมาที่กล่องข้อความคุณครูด้วยนะคะ ทำให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถึงเที่ยงครูตองให้พักทานข้าว บ่ายโมงตรงมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน Facebook กลุ่มปหกนี้นะคะ คุณครูจะพาไปสนุกกับวรรณคดีลำนำกันค่ะ เด็กๆจะได้เรียนวรรณคดีลำนำต่อในช่วงบ่ายนะคะ อย่าเพิ่งไปไหน เนื่องจากช่วงนี้ยังอยู่ในสถานการณ์โควิดอยู่ คุณครูยังไม่ได้ออกไปเจอเด็กๆ จะออกไปเจออีกครั้งหนึ่งคือวันที่ สิบหก เพราะฉะนั้นให้เด็กๆทำงานทุกๆวิชาให้เป็นปัจจุบัน ขึ้นอยู่กับคุณครูแต่ละรายวิชาจะระบุว่าให้ทำอะไรบ้าง ให้ดูคลิปให้จบนะคะ เด็กๆจะได้ทำแบบทดสอบกันได้ เจอกันอีกทีช่วงบ่ายนะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ